สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้ำปั่นเล่นเกมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาน้องๆมาออกมาทำช่อง YouTube กันนะคะ อือหือ ถ้าใครอยากจะทำนะคะ เอ่อไปหน้าแรกเนาะ อืม กดค้นหานะคะ แล้วก็สอนทำช่อง YouTube นะคะ พูดแล้วให้ แล้วเราต้อง
รีวิวนม เอส ยี่สิบหก Go Progress หน่อยครับ
ได้เลยครับยาด
เรานะคะไม่ต้องนะคะ ให้กดบวกนะคะ แล้วก็ทำเลยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะทำหน้าปกให้
แบบนี้เลยค่ะ
ให้หาพี่คนนี้นะคะ
ให้เรากดไปที่บวกตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกเป็นไซส์
อ๋อ นะคะ แล้วเราสามารถทำ YouTube ได้ด้วยนะคะ ก็ ดีมากๆเลยเนาะอืมอย่าลืมดูพี่เขาด้วยเนาะพี่เขาสอนนะคะ เออ อืม อย่าลืมไปดูด้วยนะ เดี๋ยวนะปั่นนะคะ จะพา อันนี้ก็จะมีอีกนะคะ
ครับ สวัสดีครับแฟนๆลูกสาน Channel ครับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับครูกอบนะครับ
ดูคนนี้ด้วยนะ อย่าลืมดูด้วยนะ อืมฮึเขาสอนด้วยเนาะ แล้วนี่ค่ะ จากที่นับปั่นดูไปแล้วนับปั่นทำมา ก็ได้เป็นช่อง YouTube แบบนี้น่ารักแม่ใครอยากทำนะคะทำตามนับปั่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย